สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาบ้านยายทวดมาเล่นกับบ้านยายทวด มากินข้าวเช้าด้วยกัน ทวดอยู่คนเดียวเดินมาเล่น เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว ให้ยายทวดนอนพักก่อน เดี๋ยวจะไปหาเก็บเห็ด
เก็บเห็ดไหนล่ะ
เก็บเห็ด โคน้อยในโรงเห็ดนั่นแหละ
โอ้
เก็บมาไว้แกงกินเย็นนี้
เบี้ยนนี่
มีมันจะแห้งแล้ว
โอ
แห้งแล้วเขาจะลงแล้ว
้ โอ้
เขาจะลง ตากแล้ว หนูรีบไปเก็บก่อน เดี๋ยว
เออเดี๋ยวก็เก็บ
ตอนบ่ายมันจะมาเก็บมาลง
เก็บก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อน
หาเก็บกัน
อืม
โอ้ย อากาศอึมครึม ร้อนก็ร้อน
เออ ใช่ใช่
อากาศอึมครึม อึมครึมจังเลย อยู่คนเดียวเนาะ ไปทำงานกันหมดแล้วแต่ยายเพ็ญคนเดียวไม่มีงานทำ ไปกับเขาไม่ค่อยได้ เพราะว่าโดนแดดไม่ได้ เป็นโรคบ้านหมุน ไหน ไหนมาไป หากินอะไรเขาอะ เอาเอาเอาโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  ไปไปไปเอาเอาดีใจเอา เอาเอาเอา เอาเอา ไปไปไป เอาเอาเอาดีใจเอา เอา เอาดีใจใหญ่ เอาเป็นไร มดกัดนะดิ หากินไก่เขาไหม เดี๋ยวโดน หมีมึงอาบน้ำเหรอทำไมขนมึงสวยแท้ตาอาบน้ำให้มึงเหรอ ฮะ ตาจับหนูอาบน้ำเหรอ เหรอ วันนี้ขนสวยแท้ตาจับอาบน้ำเหรอหรือยังไง ไหนดูสิ ไหนจับดูสิมานี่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  ไหน ตาอาบน้ำให้เหรอโอ้ขนสวยแท้ โอ้นี่นี่นี่ เห็บเห็บตัวเบลอเลยเดี๋ยว ไหนวะ ยัง ยังยัง ยัง นี่ดิ ยัง หาเลยมานี่ อยู่ดูหา มานี่เลย มา มานี่ ตาอาบน้ำให้หมีเหรอ โอ้ เห็บเขาตัวเบลอเลยไม่ได้จับดูให้มันเหรอ ข้างหลังอ่ะนะตรงนั้นมันไม่ให้หนูจับให้อ่ะมันอยู่ข้างหลังมันอ่ะ ตรงกลางๆอ่ะ เออ พากันเข้าบ้าน เอาไปเก็บก่อน หาเก็บเห็ดนั่นกัน เห็ดขายาว เก็บเห็ดขายาวก่อน ไหน มีไหม หรือยังไม่ขึ้น ไม่ค่อยเยอะแล้วหมดแล้ว เนี่ยนะ นั่นหมด ปกติจะเยอะ เดี๋ยวก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนเก็บเห็ดก่อน หมด